คัตเตอร์มีติดมาไหมกรรไกรก็ได้ครับตัดออกมาเลย ตัวมันก่อน นะก็คือวิ่งโครงเนี่ยนะครับ นะแล้วก็คือวิ่งโครงเนี่ยตัดตัวนี้ ไม่มีสายไฟอ้าวไม่มีสายไฟอยู่เนี่ย
มี
เฮ้ยบอกให้ตัดช่างไฟลุกวิ่งให้ผมไม่รื้อ
มันเป็นไฟ
อ่านะครับเอาอย่าเล่น วัดระยะจากใต้สายไฟพอเราไม่จำเป็นต้องเอาชิดสายไฟก็ได้นะครับเว้นช่องไว้อย่างงั้นเดี๋ยวมันจะบาดสายไฟขาด วัดระยะตรงนี้ครับแล้วก็ตัด ตัดออก เราจะวางกึ่งกลางซีไลน์ของเราพอดีป่ะ อ่ามันจะพอดีเป๊ะนะครับ นะ วางซีไลน์เนี่ยก็คือจะวางลายทุกอย่างตีขอบให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะมาวัดตัวซอย นะอ่าเดี๋ยวขอเช็คระนาบแนวระนาบหน่อยจากหัวถึงท้ายเท่ากันหมดหรอ
เอาพยายามลง
วัดขวาวัดขวาลากขึ้นนั่นแหละจิ้มหนึ่งเส้นอ่ะ ก่อนหลังหลังปูนอ่ะหลังปูน เฮ้ย เช็คระนาบฉากไงเนี่ย ไปไหนพี่ออนก็เอาอีกเอาไปกันใหญ่เลยเอา ให้ทำง่ายๆแค่นี้เกาะหลังเนี่ยดูให้ว่ามันเท่ากันหมด
โอเคครับ เกาะหลัง
เกาะหลังดูให้เท่ากันหมดไหม เอาแค่ตรงเส้นแดง
เอาแค่ตรงเส้นแดง
เห็นเอโถผู้สายมีเลเซอร์ให้ใช้ง่ายๆแล้ว ใช้ตัวเดียวครับอย่าไปใช้หลายตัวตลับเมตรแต่ละไม่เท่ากันเท่าไหร่
ยี่สิบสองครับ
อ่ะต้มหลบแสงหน่อย อ่าวัดไปเรื่อยๆครับเท่าไหร่ยี่สิบสองเท่ากันหมดไหม
อันนี้มันยี่สิบเอ็ด
อ่าแต่ว่าเป็นไงเริ่มห้อย อ่ะไปเรื่อยๆยันท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะตลับเมตรผมมันร้องแต่มันไม่ได้มีเสียงไฟมันหมดแป๊บนึง
มันต่างกันมิลนึงเงี้ยครับ
เฮ้ยมีไม่มีปัญหาหรอก
อ๋อ ที่เริ่มแสงใช่
อ่ะแสงมาละเข้มละอ่ะ
นี่เกือบยี่สิบสองเลยยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดครึ่ง
ครึ่งยี่สิบเอ็ดห้าตั้งขอบก่อน อ่ะจิ้มไปถึงหลังสายไฟพอเว้นสักครึ่งเซนจิ้มไปชนสายไฟแล้วลดไปครึ่งเซน
ไฟได้ไฟ
โอ้โหบันไดก็มีอุตส่าห์บันไดไว้ให้ตั้งแล้ว
ตลับเมตร
อ่ะปีนขึ้นไปจับครับขึ้นไปคนหนึ่งจับตรงตลับเมตรอ่ะโอ้โหตลับเมตรแข็งแรงจริง
ของถูกนะ ของแพงกำลังมา
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราพี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งทำอะไรการตั้งบันไดแบบนี้ถูกไหม
ไม่ถูกครับ
ทำไมไม่ถูก
เราทำหน้าตั้ง
อ่าไม่หนึ่งเห็นไหมครับว่าขามยังไม่ได้ศูนย์ที่ขึ้นไปแล้วงอแงงงอแงงไหม
เอาลงมา
อ่า เห็นไหมครับขามันไม่เรียบเราก็จับขาขยับขาให้มันตรงก่อนครับแล้วค่อยขึ้นพอเราขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมครับขามันจะเล็กเราก็ขยับขาให้มันนิ่งก่อนให้มันสนิทอย่างเงี้ย มันจะไม่งอแงถ้าเราอย่างเงี้ยขึ้นไปเป็นไง อ่าเราก็โยกให้มันนิ่งก่อนแล้วค่อยขึ้นขึ้นไปเสร็จแล้วก็จับดึงให้เพื่อนไป แต่ถามว่าถนัดไหมทำไมเราไม่ยืนหันหน้าไปหาเสา
ครับพี่เขาถนัด
อ่า พี่พี่ก็ยืนตรงนี้จะได้จับให้เพื่อนก็จะได้อ่านชัดๆไปยืนตั้งบันไดขวางมุดเข้าไปไม่ได้อีก
อะไรพี่ขึ้นเลย
เอา ยอมสอนอีกแล้วโอ้โห อ่าขึ้นไปเหยียบข้างแรกก่อนขึ้นไปเหยียบข้างแรกอ่าแล้วดูที่บันไดมันกระดกกระเดกไหมเราโยกหัวเออโยกให้มันนิ่งก่อนให้มันเนี่ยให้มันกระชับชิดเนี่ยอย่างเงี้ยเออ
ได้พี่ไม่หัก
ไม่หัก
แรงแรง
ไม่หักหรอก
แข็งแรง ไปไป
เอาแค่หลังตลับเข่าเลยเพื่อนไม่ดึงข้างล่างอ่านเราโอ้โหแขนต้องยาวขนาดนั้นเหรอเอาถึงขอบปูนครับเท่าไหร่อ่านเท่าไหร่ แต่ลดไปเซนหนึ่งไม่ให้โดนสายไฟ
ลดลดยังพี่ลด
ตอนนี้เขาดึงชนสายไฟพอดีเท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดสิบครับ
ฮะ
เจ็ดสิบ
อะไรเจ็ดสิบเองเหรอ
เฮ้ย ร้อย ประมาณร้อยเจ็ดสิบเก้าครับร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบเก้า ฮะ
ร้อยแปดสิบถ้าลดไปหนึ่งเซนได้ป่ะครับ
ตอนนี้มันเท่าไหร่ตอนนี้มันเท่าไหร่เอาเอาเต็มก่อนเอาเต็มก่อน
ขอบปูนข้างบนเนี่ยขอบขอบปูนมันร้อยเจ็ดสิบแปดครับร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบแปดก็ลดลงก็ต้องเหลือร้อยเจ็ดสิบหกไอ้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันร้อยเจ็ดสิบ
เอาลดลงไม่ได้เพิ่มดิ
ร้อยเจ็ดเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดเจ็ดครับ
ร้อยเจ็ดเจ็ด
ร้อยเจ็ดเจ็ด
ขอบคุณร้อยเจ็ดเจ็ด
ร้อยเจ็ดเจ็ดก็เหลือร้อยเจ็ดหก
ร้อยเจ็ดหก
อ่าเราก็เอามาวัดตีลายร้อย
วัดขอบ
ครับพี่ขอบ
ที่ตั้งก็ได้
อ่ะ
วัดขอบตั้ง
ร้อยเจ็ดหก
อันนี้ลดไปเซนหนึ่งใช่ไหม
ใช่จะลดเพื่อเราไม่ให้ไปเบียดสายไฟเพราะว่าพวกนี้มันคมถ้าเราไปใกล้สายไฟมันเป็นไง เดี๋ยวกระแทกไปกระแทกมาอีกนะครับกรรไกรอ่ะกรรไกรนะครับตัวนี้มันจะตัดสังกะสีได้เลยนะครับ เห็นไหม คม อันนี้ มันไม่คมหรอกฮะมันแค่ มีของ นะเราปัดแล้วเราก็พับไปนะครับแต่ตัวนี้ผมอาจจะตัดเบี้ยวไปหน่อยเมื่อกี้ เรากลับมา แก้เส้นหน่อย
เดี๋ยวต้องมาซื้อใส่
อ่ะ
เอาที่
แต่แล้วพวกนี้เราให้เราพับเข้าไปนะครับอย่าไปกลางไว้เดี๋ยวพวกเตะแล้วบาดเลยนะ
แต่แทนนี้มันดีอย่างคือเผื่อไม่ขึ้น
อ่าลองเสียบไปที่พ้นไหม
เกลือเกลือป่นใส่หาย
อ่าได้ไหม อ่าทีนี้เราจะมีปัญหาอยู่ตัวหนึ่งก็คือเรายังไม่ได้วัดแนวดิ่งเมื่อกี้ อ่า ครับวัดเลขดิ่งด้วยในเลเซอร์นะครับอ่าดูครับแนวเห็นไหม ชัดเจนไหมครับ กำแพงเราสวยงามมากเอียงเป็นลูกระนาดเลย อ่านะครับการวางนะครับก็คือเราจะวางตัวเนี้ยเอาไปไหนแล้วตัวที่ตัดเมื่อกี้เอาตัวที่ตัดขึ้น
อ่าพี่
สวัสดีครับ อะไรมาลื้อไฟครับ อ่าเราจะเอาไม้เนี่ยเหล็กซีไลน์เรานะครับเสมอ ขอบปูนเข้าไปนิดนึงเผื่อไม่อัดสี่มิลที่เราจะวางด้วยเราจะเอาไม้อัดวางแล้วแปะแล้วมันเสมอขอบปูน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหลบตรงนี้เข้าไปประมาณสี่มิลอ่าถ้าสี่มิลเราก็ต้องหลบเข้าไป เอาสายเลเซอร์อย่างเดียวเลยนะครับก็คือวางลายตรงนี้เลยครับหลบเข้าไปเลยในตัว อ่านี่คือผมหลบเข้าไปอ่าทีนี้ C-line ก็ต้องวางตามแนว N ไอแนวเลเซอร์ แต่ถ้าเราไม่มีเลเซอร์ทำไงก็ต้องตีเตาดึงลาย อ่าทีนี้ดูนะครับว่าพอมันขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยมันมีโอกาสหลุดหลุดเสาไหม จริงเราก็ต้องขยับเลเซอร์ให้อยู่กึ่งกลางเพื่อวิ่งดูตามเสา จะลองไหม ขอ โอ้โห ไม่ใช่เอียงไปได้เท่เลยพอวางปุ๊บรู้เลยว่ากำแพงที่เราก่อเอียงมาก อ่ะ เส้นเราครับปึ๊บ อันนี้คือลายกลางเส้นเลยนะครับ ตรงไหม อ่าเส้นอีกเส้นหนึ่งหายไปไหน อ่ะ เราลงว่าไหนเป็นเบี้ยวกำแพงลายเบี้ยวหรือว่าติด
ปิดจอยมาไม่ไม่ได้สังเกตมอไซค์
อ้าวไปปิดไฟซะอีก เฮ้ย เลเซอร์ผมไม่ได้พิการขนาดนั้นแน่ เสามันเบี้ยวหรือกำแพงมันเบี้ยวหรืออะไรมันเบี้ยวไม่เท่ากันนะเนี่ย
อ่ะที่ลองมันมันเอียงมีผลไหม
อ่ะ เพราะฉะนั้นลายตรงนี้มันจะต้องเป็นกึ่งกลางของ C line นะครับเราจะต้องเจาะ C line เนี่ยให้เข้ากับกลางเส้นเลย นะแล้วก็ขยับให้มันตรงเส้น อ่า นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต่อสายเลยครับเจาะรูปุ๊บ สว่าน นู่น เจาะได้เลย ตรงกลางเนี่ยอ่าโอเค
ข้างบนข้างบนข้างบนเอียงมาก
เฮ้ยเอาป้ายออกทางป้ายทางออกก็ออกก่อนเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะออกไม่ได้แล้วนะ
ข้างบน
แจกป้ายออกก่อน ฉีกออกไปเลยไม่ต้องไปสนใจครับเราไม่ได้ใช้แล้ว ฉีกออกไปเลย เขาออกไม่ได้อยู่แล้วทุกวันนี้เขาต้องปีนออกอยู่แล้วถ้าจะออกอ่ะ อ่ะตั้งโล่ใหม่ อ่าเราจับจุดให้เหมือนเดิมครับให้อยู่เข้าไปขอบซี อ่ายังไม่ต้องซีเรียสครับตัวแรกเราให้ให้ได้ตำแหน่งก่อน อ่า เราก็เจาะไปได้เลย แจ็คพอตเลยเจอเหล็ก นะตีปุ๊บ นี่ไงปุ๊บระวังเตะนะครับสี่ลาย เอาปุ๊บขันอ่าเวลา แล้วก็เอาสว่าน อ่าเขาก็จะตีปุ๊บเข้าไปพร้อมกันทีเดียว ครับ อ่ะขันครับ สว่านยิง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้หลานมาเล่นเลย อ่าเข้าสุดไหม
ได้ครับสุดแล้วครับ
อ่าพอทีนี้สุดแล้วเนี่ยเราจะเป็นต้องจับเห็นไหมครับปล่อยได้แล้วพี่ อ่ะทีนี้เราก็ดูลายครับให้อยู่กึ่งกลางซีลายวัดจากตลับเมตรจากเส้นแดงถึงขอบซีลายเท่าไหร่เราก็วัดข้างบนให้เท่ากันแล้วก็เจาะรูไล่ไป
อาจารย์
สามตัวพอ
ตัวตัวนี้ต้องอยู่ใต้นี่ไหมครับ
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวยัดได้
ยัดเอา
ใช่
สามตัว
เจาะหัวกลางท้ายพอครับไม่ต้องเยอะ เอาตลับเมตรวัดจากเส้นแดงข้างล่างกี่เซนนะครับ อ่ะก็เจาะตัวนี้ตัวแล้วก็ข้างบนตัวหนึ่งแค่นั้นเอง อ่ะใครมีแรงข้อดีๆก็เจาะไป แต่ระวังจะเจอเหล็กเหมือนผม
สามเซนครึ่ง
ว่าซีไลน์เราอยู่ตรงไหนเราก็ตัดไปนะครับตัดขอบตัวนี้ออก ตัดแล้วจริงๆตัดแล้วพับออกมาก็ได้ครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาครีมมาไม่ได้เราก็ตัดยืดพับเข้าไปเลย นะ
เอา
อ่ะแล้วก็เอาซีไลน์ขึ้นมานะซีไลน์เราก็จะเสียบคร่อมเข้าไป
อ๋อเย็นอยู่ถึงเย็น
ต้นพับทาง
ซีไลน์เราก็จะเสียบคร่อมเข้าไปอยู่ในตัวเนี้ย
ไม่ทันได้เล่นอะไรเลย
อ๋อในช่องข้างในอะครับอ๋อโอเค
มา
นะครับวางวัดเข้าไปเท่าไหร่เมื่อกี้สามสิบครึ่งเหมือนเดิม
คนกับไอ้จอยข้าวเครื่องก็ไม่ได้กิน
ก่อนเจาะ ดู
แป๊บไปแป๊บกินข้าว
กลาง
เส้นลายไม่เห็นโทษที
โอ้ไม่ได้เล่นเลย
โหจับจับข้างบนหน่อย
อ่านะครับเราก็วัดดู เห็นไหม
กลางว่ะ
อ่าโอเค นะครับรู้สึกลายผมทำไมมันเบี้ยวไปเรื่อยเลยวะฮะ เดี๋ยวขอดูลายขอยืมตลับเมตรหน่อยดิทำไมลายมันเบี้ยวไปเยอะอย่าง
เม็ดเม็ดเม็ดกัน เอวเอวเอว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะใครไปขยับเองยิงเลย
เจาะสามเซนครึ่ง
เราวัดตารางเมตรวัดช่องเนี่ยแล้วบันไดก็ไม่ขยับดูที่เนี่ยหนังร่วงโจ้งเดี๋ยวก็โอ้ผมไม่รับนะผมปล่อยไว้เลยนะ ร่วงนี่ไม่รับนะ เจาะสามตัวเหมือนกันครับหัวกลางท้ายพอ ลองวัดข้างล่างนี่เท่าไหร่เกาะฝั่งเดียวกันเกาะจากข้างนู้นกลับมาเกาะจากข้างนู้นข้างหลังข้างหลังเออ
สามเซนครึ่งเหรอครับ
อ่าก็เจาะเลยถ้าได้สามสิบครึ่งก็โอเคเจาะได้เลยเพราะมันลายมันตรงอยู่แหละตอนเนี้ย อันนี้ลูกชายไปอยู่ไหนเนี่ย
ไปสอนพิเศษที่ประชาธิปไตย
เดี๋ยวจะพี่ก้าวติดแล้วพี่ย้อนมานี่
ก็แต่ก็ขากลับมาก็ผ่าน
ที่อยู่ไป
เลยมาดู
มันผ่านยังไงเนี่ยผมยังงงอยู่เลย
เลยมาดูหน่อยเดียวอยากจะเห็นน้ำส้มเขาทำ ยัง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 ไม่ทำ
ไม่งงว่ามันผ่านยังไงบางยกขึ้นมาผ่านเลย
ยังไม่ผ่านอยากผ่านใช่ไหมพี่ อยากผ่าน
ค้อน
คอนคอนเอาคอนคอน
คืออยากมาดูว่ามัน แปะยังไงแต่ ไม่ไม่เคย
เอออย่ากดอย่ากดจับอย่าไปกดสวิตช์นะครับเดี๋ยว
อ่า
ไม่สะอาด
จังหวะจังหวะเบาไม่หนัก
ถ้าเราไม่ได้เจาะตรง
ไม่เจาะนะก็เจาะรูแล้วยิงนั้นได้เลย
ไม่มัน เอาตะปูเจาะ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างไม่ใช่ต้องตี มันเขาได้หนักเท่าไหร่ อย่าไปตีตีลายพี่นะตีเฉพาะน็อตพอ
ยังไม่ลง
เจาะตื้นไปเปล่า
ไม่เป็นไร
แล้วถ้าเราไม่
อะไรยิงเข้าไปเลยไม่ต้องเอาออกแล้วยิงเข้าไปเลย
ยังไม่ได้เลย ตื้นไปไหม ตื้นไปตื้นไป
เราลองตอกตะปู นี่เก่งแล้วตอกตะปู
นั่น เพราะขอนนั่นแหละ
เฮ้ย
อ่า
วางปลายพื้น อ่ะวางมันต้องการคอกัน เรียบร้อยอยู่แล้วเราไม่ต้องไปซีเรียสอ่ะต่อไปก็จับจากขอบนั้นไปสิบหกนิ้วเรื่อยๆ
อ่ะพี่ดึงกลับเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้เท่าไหร่
ไม่ใช่พี่พี่กดไอ้ตัวนี้
ขี่พับไปหน่อยอยู่บนโต๊ะแหละ อ่ะเราก็บีบมันเข้าไปก็ได้
ระยะใช้พอดีกันกับหน้า
อ่าใหญ่กว่าก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราไม่ต้องการให้มัน น่าเกลียดเราก็พับให้มันสวยงามพอ
อ๋อ
นะยัดเข้าไป เล็กไปหน่อย แล้วก็ยัดเข้าไปให้มันดีนะแล้วก็ยิงน็อตยึดเข้าไปเหมือนเดิม
ครับ
นะวัดความยาวเท่ากับเท่าไหร่ตอนนี้ต้องชนแล้วนะครับไม่ไม่เว้นแล้วนะ
เม็ดเจ็ด
เมตรเจ็ดสิบเจ็ดก็เจ็ดสิบเจ็ดวัดให้เต็มเลยขีดไปเลยครับขีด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 แล้วก็ตัด short C-line พับไปข้างล่าง นะครับเพื่อจะใส่ short C-line ข้างล่าง
อุ้ยพี่
อ่ะ
เสื้อสั้น
เพราะอะไรถึงได้บอกให้เกาะอะไรวะเพราะว่าเราเกาะแล้วคนท้ายก็ดึงอย่างเดียวคนวัดก็วัดไม่งั้นก็ต้องมานั่งจับหัวจับท้ายกัน อ่ะ อ่าคนดึงก็ดึงให้ตึงเลยครับดึงให้ตึงดึงให้ตึงเลย
ตึงตึงเลย
อ่าดึงให้ตึงไปเลยครับอ่าคนวัดก็ปล่อยไปเลยครับวัดไปทุกสี่บกนิ้วขีดไปครับ
ขีดชัดๆเลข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 ตัวแดงข้างล่างเป็นนิ้วอ่ะ
นะขีดข้ามไปเลยครับสิบหกสามสองอะไรหกสี่แล้วไล่ไป โอ้โหไม่ต้องคูณหรอกมันตลับเมตรมันแดงทุกช่วงอยู่แล้ว
อ่าลืม
โอ้โห
อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่เอาลงมา
เอามาเนี่ยเดี๋ยวจะตั้งประตูให้เข้ามา
ประแจ
ปากตายรู้จักประแจปากตายปะ ประแจข้างไอ้ที่อาจารย์ใช้ขันน็อตขันอะไรแต่ว่าอยู่ในกล่องในตู้
อ๋อ เบอร์อะไรคะ
สิบสามก็สิบสี่มันเป็นสิบสี่อ่ะสิบสามสิบสี่อ่ะมันคู่กันอยู่แล้วเอามาสองตัว จริงๆก็จะต้องใช้เมจิกพอดีเมจิกเราไม่มี
ไม่ติดหรอ
ไม่ทันแล้วพี่เขาจะเสร็จกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ หมายให้มันให้มันให้มันชอบนะ เกือบแล้วเนี่ย เป็นเรื่องอย่างนั้นนะ แต่ลื้อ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  โอเค
ตัด
คม
ได้ตัดแล้วโค้ง
เอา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 
ไม่ได้ถือกรรไกรขูดมาด้วย
เอา
มือ
มาไปพอดีเป๊ะ
อะไรนะ
งาน
อ๋อที่โต๊ะนู่นน่ะเหรอ
อ่ะตัดไปเลยพี่เดี๋ยวผมมัดให้
อ่ะโอเค
พับให้
วัดไว้อ่ะกันไปไว้อ่ะ เอาเลย ติดติดลงบน
พับแล้ว ผ่านแล้วใช่ไหม
นี่ไปวัดตรง
กล้องสุดยอดตากล้อง อย่าไปอย่าไป
ในวัดใน
สวยงาม
มีอันนี้วัดกลาง
วัดกึ่งกลางตัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาช่วงปลาย กดแล้วก็บีบเข้า งับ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 ปลายแล้วก็แล้วก็แล้วก็บีบเข้า ไม่ไม่ไม่ใช่เลยไม่งับไปงับไปไปที่นี่เนี่ยแต่งับแบบว่าเข้าไปสักครึ่งเซนแล้วก็แล้วก็บีบเข้า
ตรงนี้เปล่า นี่ได้ เข้าไม่ได้
แล้วก็บีบแล้วบีบบีบข้างในเออนั่นแหละครับ
ใบมีดนะ
สุดสุดกรรไกรอ่ะเข้ากรรไกรเนี่ย
อ๋อสุดกรรไกร สุดกรรไกรนี่นะ
ระวังมือนะครับระวังมือมันคม
ข้างบนมันเหลือหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว
แต่ว่าต้องต้องเจ็ดเก้า
ตรงนี้ตรงนี้ไม่อ่าไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสตอนสี่
จิกเข้าไปก่อน
จิกกับจิกกับปุ๊บจิกจิก ใช่ใช่ใช่ให้บอกว่าเดี๋ยวเราต้อง มีอะไรแล้วก็
จับนั่นด้วย
เอาอันนี้ครับอันนี้ครับ
เอาช้อนช้อนช้อนเอาช้อนช้อนมาดันหน่อย
ได้ปะ
ไอพี่ลองอ่ะกินเลย
ได้อยู่
ข้างใน
เรียบร้อย
ข้างใน ข้างในยิงข้างใน
เศษยาวเท่าไหร่ เศษที่เหลืออยู่ฝั่งไม่ไม่เศษที่มันแล้วนะ
เอาแบบที่
เอาแบบ
เราก็แบ่งช่อง
เออ ยี่สิบห้านิ้วโอ้เหลือเฟือ
ไอ้นี่ค่ะ
แต่รุ่นก่อนรุ่นเก่าก็ไม่เด็กเขาตัดเหลือแล้วมาทำ
เขาเขาที่แล้วมันมีมันมีเขาไปสอนเขาเขียนเนี่ย
เท่าที่แล้วยังไม่ทำอะไรก็วันนี้แหละเริ่มวันนี้นะคะ
เล็ง
ก็คุยธรรมดาไป
ไม่เล็ง ขี่ซะหน่อย
จะได้ไม่ต้องเล็งเยอะ
พี่ต้องถ่วงเวลาไว้เดี๋ยวจะเสร็จเร็ว ถ่วงเวลาไว้
เอาวันนี้แผนเราคือแค่แนวตั้งก็จบ
ใช่ใช่
ครับ
อาจารย์วัดท่านแนวตั้งรุ่นที่แล้วสิบนาทีเสร็จ รุ่นเราสักสักสิบชั่วโมงแล้วกัน
ตัดอ๋อไม่ตัดทีเดียวใช่ไหมพี่ไม่ต้องตัดทีเดียว
ตัดทีเดียวเลย
ไม่
อ๋อกลัว
ระยะนี้มันไม่เท่ากันไง
อ๋อ
ก็อันนี้กะจริงๆมันก็ต่างกันแค่ประมาณผมว่าไม่ไม่เกินเซนหรอก
ถ้าถ้าเราไม่ mark แล้วค่อยเอามาตัดออกไหมครับ
เมื่อกี้เผื่อไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หรือพับลงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราตัดซอยให้หมดเลย
เผื่อนี่เผื่อไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
อันนั้นเผื่อไปกี่เซนนะ
เราเราวัดตรงนี้ไหมว่าตรงตรงกลางมันมีเท่าไหร่ว่าตรงกลางมันจะ มัน รู้ว่ามัน
เอาแล้ว ส่งก็ส่งคอนให้ผมนะ
หรือจะตัดหนึ่งเจ็ดเก้าไปหมดแล้วก็ได้ถ้าถ้าเหลือขาดถ้ามันเกินก็ตัดออก
อ่ะยิงนอกกันแล้วเหรอ
อันนี้อันนี้ยังไม่ตัดเหรอตัดแล้ว
ตัดเลยไหมตรงนั้นอ่ะกี่กี่เส้นอ่ะ
แต่คนจีนจะขาขึ้นไหม
หนึ่งสองสาม
ขาสั่น
สี่ ห้าหก
ขึ้นขาสั่น
แปด เก้าสิบ
เมื่อวานนี้จะเรียนหัว
สิบเอ็ดเส้น สิบเอ็ดเส้น
ก็รอ
ใส่ข้างบนก่อนแล้วข้างล่างกัน
เข้าไหมจ๊ะ
เอาพี่ขึ้นไปขึ้นไปจับดู
โอ้ย
เทียบเทียบกันหน่อยนะ
ที่ระวังบาดมือ
ต้องขอค้อน
ฮะ
โอ้โห ใช้มือซะด้วยฝ่ามืออรหันต์ ให้มันรู้สมั่ง เมื่อกี้ฝ่ามืออรหันต์ตบเหล็ก ตบเหล็กแล้วไม่เข้าใช่ไหม
โอ๊ยพี่จะมีแรงไหมนั่นน่ะอยู่ห่างไปว่าบันได
ปึ๊ดโอ้ยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
คอนอยู่เหรอ
เอาอยู่ด้วยเหรอ
นะไม่ไม่อยู่ไม่อยู่เอาอะไรด้านหลัง
คอน
เอาไม้เอาไม้เอาไม้ กดเลยปื๊ดเลยเดี๋ยวมันเอง เอาอีกเอาอีก รูดไป รูดไป อยู่ละเออเยี่ยม
เดี๋ยววัด บนด้วยครับวัดบนวัดล่างถ้าล่างได้ก็บนต้องได้ด้วย ให้หน่อยเดี๋ยว
ร้อยยี่สิบแปดร้อยร้อยสามสี่
ร้อยสามสี่ร้อยสามสี่ ร้อยสามสี่ไอ้ร้อยสี่สี่ ร้อยสี่สี่
ร้อยสี่สี่เหรอ
สี่แปดร้อยยี่สิบแปดบวกสิบหกร้อยสี่สี่
อย่างนี้ใช่ไหม
ตีให้ครบนะ
เจาะเหล็กต้องแบบแรงกว่านี้ อ๋อ แล้วก็
แต่ถ้าใช้แรงหัวมันก็บิดไอ้
จะอธิบายไงต้องทำดอกหัวมันให้มันคงก่อนแล้วค่อยๆไปอ่ะพี่อธิบายไม่ถูกเลย ถ้าเจาะเหล็กถ้าเจาะเหล็กหนามันถ้าเหล็กอ่ะ